ไปพวกเรา
จะพากันไปไหนอะคะ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่มีรุ่นน้องอยู่คนเว้ยได้ข่าวว่ามันทำบ่อปลาคาร์ฟอยู่ที่ลำปางเดี๋ยวน้องดากับน้องบีมนะคอยดูนะว่าเจ๋งมันคุยนะคุยนะว่าปลามันเป็นปลาเกรดเมืองนอกปลาอะไรอะปลาสุภาพอะ
ปลาคลา
ว้าเดี๋ยวเราไปดูกันน้องสองคนชอบปลามากใช่ไหมครับ นี่ก็ปลานะ ปลาหมาก ปลาหมา ถึงแล้วเราไปดูกันเลย
โอเค
นั่นไงทำงานไงพ่อเลี้ยงปลาครับพ่อเลี้ยงปลาครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
น้องๆเขาชอบปลาพามาดูปลา
อ๋อครับยินดีต้อนรับครับพี่
อันนั้นเขาทำอะไรครับลุงนะครับ
มีปลาทองครับปลาทองที่โตเท่าลูกตะกร้อ
ได้ข่าวว่าคนเลี้ยงปลานี่จะใจเย็นใจเย็นจริงหน้าตา
<laughs> ลองมาดูครับลองมาดูครับลองมาดูครับ
มาดูกันมาดูกันเอาเด็กๆ โอ้
อนุญาตดูใกล้ๆนะคะ
ยินดีครับ จับได้ครับจับได้ครับ
นี่
ได้นี่คือจับปลาหรือ
จับปลาครับจับปลาครับ
เออ
ลองจับดูได้นี่เขาเรียกว่าธรรมสบะครับ
โอ้
ลองจับดูได้
จริงๆด้วยน่ะ
ได้ข่าวว่า น้องจะมีกิจกรรมอะไรดีๆที่ลำปางเหรอที่น้องบอกว่า น้องเป็นคนคิดริเริ่มคนแรกน้องมาดกับน้องเจมส์ ว่าไงครับ
ครับผมจะจัดกิจกรรมแข่งเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ตกลงมันเป็นยังไงที่ว่ากิจกรรมที่ น้องบอกว่าน้องจัดคนแรกในลำปางมันน่าสนุกยังไงตรงที่ไหนที่น้องบอกว่าเฮ้ยทุกทีเราไปซื้อปลา เราจะเลือกปลาใช่ไหม
ครับ
แต่รอบนี้น้องบอกว่าปลาเลือกคนมันเลือกได้ไงวะ
ต้องย้อนกลับไปว่า ครั้งแรกเคยจัดมาแล้วกิจกรรมปลาคาร์ฟนะครับเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้ว แล้วก็ มันก็ประสบความสำเร็จดีก็ครั้งนี้ก็เลยเป็นครั้งที่2ครับคือเรียกว่าปลาสายพันธุ์เนี่ยเขาเรียกว่าสันเก้ ครับผมปลาเป็นปลาของฟาร์มชินทาโร่เป็นจัมโบ้โตไซ ครับผม
ชื่อเป็นญี่ปุ่นจังอย่าบอกว่าน้องไปซื้อปลามาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับผมบินไปคัดเองครับ
หน้าตาอย่างเงี้ยนะ
โอ้ครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าจะออกนอกประเทศได้หน้าตาอย่างนี้
จริงไม่ชอบจริงนี่คงไม่บินไปคัด
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถึงญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่ถึง
โอ้ไปเอาแต่ปลาครับ
ใช่ใช่ใช่มันแพงครับ
แล้วมันปลาของฟาร์มนี่มันมีลักษณะพิเศษอะไรมากกว่า
มาดูบ่อนี้ครับบ่อนี้จะเป็นปลากิจกรรมในการแข่งเลี้ยงครับ
สีสันมันจะดูโดดเด่นกว่านะครับเนาะ
ใช่
ผม
คือว่า ปลาพวกเนี้ย50 ตัว ครับผมจะตัวละ 5,000 บาท ให้คนจับฉลากได้เบอร์ไหนก็จะได้ปลาตัวนั้นไป เพราะปลาแต่ละตัวจะมีเบอร์ไว้
สักไว้เลยเหรอครับ
คือรางวัลมันจะเป็นอย่างนี้ครับ รางวัลก็จะมีจัมโบ้1 2 3
คือพอสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้คือ คุณจัดกิจกรรมนี้มา
ครับ
ปลาเลือกคน
ปลาเลือกคนครับ
งานวันที่2นี้
ใช่ครับ
คนก็จะมาดูปลาแต่คุณไม่มีสิทธิ์ว่าฉันจะเอาตัวนั้นตัวนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณต้องจับฉลากเพราะว่าปลามีเบอร์แต่ละเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วจับฉลากได้เบอร์ไหน นั่นแหละคือปลาเลือกคน คุณไม่มีสิทธิ์เลือกปลาปลาเลือกคน
ใช่
แล้วก็ปล่อยไปเลี้ยงคนละ
4 เดือนครับ
4 เดือน
มาซารุไซโตะเป็นเจ้าของฟาร์มชินทาโร่โคยฟาร์ม ที่เขาจะบินมาตัดสินเองครับ
บินมาตัดสินเองแล้วเกณฑ์การตัดสินนี่ดูจากอะไรครับผม
ใช่ คือ1จัมโบ้
เออ
จัมโบ้คือตัวใหญ่ที่สุด
เออ
สองคือคุณภาพ
คุณภาพคือ
คุณภาพคือผิว
ผิว
สีแดงสีดำครับ
เออ
ประมาณนี้แล้วคือมันก็จะมีรางวัลก็คือจะเป็นปลา2 ปีที่แพงกว่า
โอ้
ครับ
ดีจังเลยเท่ากับว่าคุณมาซื้อปลาในงานวันนั้นอ่ะ
ครับ
นอกจากคุณจะได้ปลาชั้นดีจากเมืองนอกแล้ว
ใช่ครับ
คุณไปเลี้ยงมาดี
ครับ
แถมกลับเอามาประกวดอีก 4 เดือนให้หลัง มาร่วมกิจกรรมอีก
ครับ
4 เดือนให้หลัง คุณปลาคุณชนะ คุณได้ปลาที่เกรดแพงกว่ากลับไปอีก
ใช่ครับใช่ครับก็
โอ้ เป็น
มีความพิเศษที่เราต้องเลี้ยงยังไง
คือจริง ๆ มันก็มีความใส่ใจครับต้องใส่ใจการเปลี่ยนน้ำออกซิเจน อาหารที่ดีด้วยครับ ที่นี่ใช้อาหารอัพ
เอาสวัสดีครับทำไมถึงมาบ่อนี้เป็นประจำครับผม
ก็สิ่งหนึ่งก็ที่มาประจำก็คือเรื่องของปลาครับ
อ๋อ
ก็คือชอบคือปลาที่ได้มาจากที่เนี่ยครับ ก็เป็นปลาที่ปลาดีอะครับผมคุณภาพดีแล้วก็ที่สำคัญคือทางพี่เจมส์ก็ดูแล
อ๋อ
support ให้ความช่วยเหลือในต่างๆดีครับ
แปลว่าพี่เจมส์กับพี่มาศนี่นอกจากซื้อปลาแล้วเลี้ยงเหล้าเขาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเฮ้ยผมเขาซื้อปลาผมได้รางวัลด้วยนะไปประกวดได้รางวัลด้วยนะ
อ๋อมองไปข้างหลังนี่เห็นถ้วยเต็มเลย เดี๋ยวให้พี่มาศกับพี่เจมส์ไปอธิบายรางวัลของฟาร์มปลาที่นี่สักนิดนึงนะครับอ่ะ
รางวัลที่ผมชอบสุดนะครับ คือผมคงเป็นถ้วยจากงานสุโขทัยปี 2017 ครับเพราะตอนนั้นผมซื้อปลาตัวนี้มาไม่แพงแล้วมันได้ best in size male 65 เซนครับเพราะผมชอบถ้วยตัวนี้มากแค่นั้นเองครับ อื่นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ มันเยอะแล้วก็บางทีมันก็เก่าบ้างใหม่บ้างครับ
เฮ้ยอันนี้ ปลาทองหรือมาด
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ทามาซาบะครับ
ทามาซาบะ
ครับ
มันคืออะไรวะ
มันคือปลาครับ
นี่ตัวเท่าไหร่200-300
20 บาทหรือเปล่า
ราคาไม่น่ารักครับ
ยังเก่งก็ไม่น่าจะเกิน300เนาะ
ใช่
สูงสุดให้
คูณ
500
20
เท่าไหร่ครับ
6,000 บาทครับ
6,000
ครับ
ตัวละเนี่ยนะคะคือทั้งหมด
ตัวเดียวครับ
โอ้
แล้วยังไม่ขายครับตอนนี้
เอา
ทำไมอะคะ
ยังไม่อยากขายครับ
มันพิเศษยังไงครับ 6,000 เนี่ย มันก็เหมือนปลาทองปกติเนาะ
มันเป็นปลานำเข้าครับ
โอ้
แล้วมันตัวถ้ามันโตเต็มที่มันประมาณลูกตะกร้อครับ
อ๋อนี่มันโตเหรอคะ
โอ้
ใช่ครับอันนี้เลี้ยงได้เดือนเดียวครับ จากตัวแค่ประมาณสัก
ตะกร้อที่เตะหรือตะกร้อข้อปาก โอ้ขนาดนี้เลยนะ
ครับ
โอ้โห
โอ้ยพี่แล้วมันจะอยู่ได้กี่ปีคะเนี่ย
อยู่ได้ 5 ถึง 6 ปีครับ ลองจับดูได้ครับ
แล้วแต่การดูแลของเรา
ลองให้สาวๆจับหน่อยพี่มือหนักเฮ้ย
เขาจุดเด่นเขาคือเป็นปลาที่ทนครับไม่ค่อยมีโรคอะไรครับ
นะคะ
เราเลี้ยงกับปลาคาร์ฟได้เลย
ตุ้ยมากอันนี้แค่1 เดือนนะคะเนี่ย
น่ารักอ่ะ
ซื้อไปก็ไปปล่อยกับปลาคาร์ฟได้เลยมันไม่แลกเชื้อกัน มันไม่เอาเชื้อไปติดปลาคาร์ฟครับ
เลี้ยงร่วมกันได้ด้วย
ได้เลยครับ
มันน่ารักมากเลยนะปลามันตัวโตสีสวยอย่างเงี้ยค่ะเราใช้อาหารปลาของอะไรยังไงคะเนี่ย
ที่นี่เราใช้อัพครับ
อาหารปลาครับยี่ห้อนี้นะครับจำกันไว้ให้ดีอัพ อ้าวย้ำอีกทีนะครับงานวันที่2นี้
ผมจัดกิจกรรม ชินทาโร่โค่ยฟาร์ม ซันเก้นะครับจัมโบ้ตัวใส่แข่งเลี้ยง ปลาเลือกคน รางวัลมี จัมโบ้แชมเปี้ยน1 2 3แล้วก็ quality champion 1 2 3คนที่ได้ที่1จะได้ปลานิไซจากมาซารุไซโตะซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มชินทาโร่
บินมาเองเลย
บินมาเองตัดสินเองครับแข่งเลี้ยง4 เดือนครับผม
เอาปลาไป4 เดือน
ใช่
เอากลับมาประกวดกัน
ใช่ครับตัวละ 5,000 บาทครับ
ถ้าสนใจนะครับติดต่อช่องทางไหนเจมส์
จริงๆผมมีเพจนะครับชื่อ Nishikigoi Nakhon Lampang ส่วน Facebook ผม Jame Lampang ภาษาอังกฤษครับก็ไม่ค่อยลงเรื่องปลาครับจะลงเรื่อง
ไร้สาระ
ครับผมก็เป็นคนไร้สาระคนหนึ่ง
มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรผมเหรอครับ 0945830712 ครับ
ข้างล่างเลยครับตามข้างล่างเลยนะครับถ้าอยากได้ปลาคาร์ฟดีๆนะครับสำหรับคนลำปาง ที่ฟาร์มลำปางนะครับมาหาน้องเจมส์ได้
พูดชื่อฟาร์มผมหน่อยดิ
กูจำไม่ได้ <laughs> นิชิกิกอยกอยเกยอ้าวบ้านชื่อฟาร์ม
นิชิกิ
กอย
Nishikigoi Nakhon Lampang
Nishikigoi Nakhon Lampang แปลว่า
แพรไหมครับ
แพรไหมนิชิกิแปลว่า
กอย
แพรไหม
ใช่ครับ
โอเค
จริงๆมันแปลได้หลายอย่างนะครับ มันก็แปลว่าเป็นปลาคาร์ฟก็ได้
อ๋อโอเค อย่าลืมกันนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ จากน้องเจมส์และน้องมาศนะครับ กับฟาร์มชื่อ
Nishikigoi Nakhon Lampang ครับ
ชื่อ
Nishikigoi Nakhon Lampang ครับผม
วันที่ 2 สิงหาคมนี้ครับ เจอกัน ทำตุ้มหูตก เดี๋ยวดูความทุ่มเท <laughs> ลงเล่นน้ำ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เรื่องปลามันก็ไม่กินเนาะ
ไม่กินครับ
ลงไปเสร็จนะครับ เดี๋ยวขออุ้มปลาสวยๆมาให้ดู
มันจะจับไม่ได้สิครับพี่
จับไม่ได้ครับ จับไม่ได้ครับผม
ต้องแก้ผ้าด้วยไหมคะ
แก้เลยก็ได้ครับผม
อ๋อ
เร็วน้องเขาจะรีบกลับบ้าน
นึกว่าจะต้องแก้ผ้า จะได้ทำร่วงทั้งสองข้าง
เห็นไหมน้องดา
ทุ่มเทมาก
โสดอยู่ด้วย
โสดด้วย
แลกเบอร์ได้นะ
โอ้ย สุดยอด
ทุกท่านอาจจะเคยเห็นตัวเหี้ยที่มันลากของลงไปกินในน้ำ เฮ้ยลึกเหมือนกันนี่หว่า
ลึกสิครับ
ทุกทีลากส่งลากไก่เข้าไปกิน
ไม่ผมไม่ใช่เฮียครับ
โอ้